นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสำรับติง
สำรับ
อยู่กับพวกเราในรายการ
เมนี้
มื้อนี้ React
รีแอคเปียแชร์ครับ
อิงฟ้าจ้า
วิวจ้า
ปีใหม่จ้า
เออ
เออ
วันนี้นะจ๊ะพวกเรามา reaction เป็นตัวเป็นแบบ
เอ่อ live session
Live
อ่า
อ่า
session
ที่แบบที่แบบที่แบบ
ทำให้หวนคิดถึงถึงทะเล
ถึงภูเก็ต
ไม่ถึงภูเก็ต
ที่ภูเก็ตอืม
อะไรภูเก็ต
ดาวภูเก็ตรู้จักไหม รู้จักดาวภูเก็ตไหม
รู้จัก
แต่
สวย
เออ
กินอันนั้นเลยอะ
มาก
ผีเลย
ขนมอะ
อืมโอ้
ผี
ขนม
ขนม
เลย
ขนมเย็นเย็น
ที่เป็นหวานเย็นอะ
อ่
อืม
เป็นเป็นซีรีส์
เออ
า
ที่แบบมีมะพร้าวด้วยอะ
ใช
โอ้อยาก่เล่นบาส
คิดออกยังคิดออกยัง
อืม โอเค อย่าเล่นบาสเลยดอกบัฟ
โอ้ย
บาสไม่ใช่ของเธอ
ฮะ
บาสไม่ใช่ของเธอ
บ้านของเต๋อ้าว
ฉันหมายถึงกา
ไป กล้าบ้านของเต๋
ที่
อยู่เรือผี
ที่คู่นี้เหรอ
ชิมคู่นี้
อ๋อโอเค
โอเค ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเอ่อเป็นเพลงแค่น้องชายบัสบัสเจต
อ่าวันนี้เราจะมา reaction ของ BUS เจ็ดนะฮะ
ที่ X กับ
ที่ X กับ Billkin แล้วก็ พี พีครับ
ย
อุ๊ยแล้วบัสเจต
ผม
า
มีใครคะขุนพล
ฮะ
ขุนพล
ขุนพลขุนพลขุนพล
เป็นการพบกันครั้งอีกครั้งหนึ่งของ
เป็นการ reunion
คุณเต๋
น้องบาส
คุณเอ๋เหรอคะ
คุณเต๋
อ๋อพูดพูดเต็มปากหน่อย
อืมคุณเต๋ คุณเต๋ฮะแล้วก็
เออ
โอเอ๋วนะฮะแล้วก็มี
คุณบาส
คุณบาส
เป็นบิวกิน
เออ
อืม
เป็น
เป็น
เป็นบิว
บิวกิน
บิวกิ้นอะไร
กิน
บิวกินพีพี
อย่างงี้
แล้วก็ขุนพลที่กลับมาเจอ
อ่ะ
ใช
กัน อีกค่รั้งหนึ่ง
ใช่นะจ๊ะ
อ่ะเหมือนได้ดูแปลรักภาคสามอะ
เออ
ภาคสาม
ก็มาดูกันว่าภาคสามมันจะเป็นยังไง
อุ้ย
อุ๊ย
ใครจะเป็นน้องชายอุ้ย
ว้า
วาย ก็ต้อง อุ้ย
ไปลุ้นกันจ้า
ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ไปดูกันดีกว่า
ไปดูดีกว่า ไป
โซมืดอยู่เหมือนกันนะ โหสุดอะ อุ้ยน้องไทย
เฮ้ยไทยเหรอ What
Hey you Hey
พี่ใคร
Hey you
จะเป็นแม่จะเป็นแม่
ไผ่เนาะไผ่เนาะ
Roger Son
ไผ่นอกอะอุ้ย
ว้า
ว้าย ว้าย Hey you you สวยจังเลย
หรือวันนี้มีบาสหลายคน
เอ๊ะ
เฮ้ยคืออะไรอ๋อไม่ไม่
สัมภาษณ์เหรอ
โอ้โห สวยมาก
Six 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 five five password
มึงตาแตก
ของฉันถ้าเธออยากใช้
เออ
ว้าว
โอ้โห
นี่คือน้องชายเหรอ
รวมกันแค่
เฮ้ยเขาเป็นน้องชายอยู่แล้วไง
ในมีเขาเป็นน้องชาย
เออ
ว้าย
ว้า
ว้าย
พี่ชายเขามาด้วยเหรอ
แฟนเขาค่ะ
อ๋อเหรอ
คนที่พาออกจากร้านตอน
ว้าย
อ๋ออันนี้เป็นคู่พี่น้องเหรอ
ต่อให้ชอบเธอ
โอ้ยสวยมาก
เท่านั้น ยังไงมัน
โอ้โห
โอ้โหทำไมคอปเปอร์สวยขนาดนั้นนะ
ก็เป็นได้แค่ในฝัน
ใครเอาเสื้อตรงนี้ให้เขาอุ้ย
บอกว่าฉันเป็นน้องชาย
มาแล้ว
น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีแค่สงสัย and I wanna know
โอ้โหหล่อเกินเออเอาดิ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้อง
จบใครอ่ะ
คอปเปอร์ปะ
ชาย
คอปเปอร์
แค่เด็กกว่าแล้วไง
สวยอะคอปเปอร์สวยมาก
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
เฮ้ยสีผิวสวยมากเลยอะ
โอ้โห
อายุน้อยไม
กับทรงผมเนี้ย
เดี๋ยว
รักไม่เป็นสัก
เยส
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเน็กเน็กเน็ก
อะไรอยู่ช่วง
คนสวย
จะชวนจะกาแฟไปด้วยกันไหม
ตั้งแต่เขาไปรีเสิร์ชไม่เคยกลับมาเยอะ
ตั้งแต่
สวยขึ้นทุกวัน
ไปว่า
เรียกใครพี่สาวเขาอย่า
Baby I just wanna be with you
โอ้ยพี่เกิน
เกินจริง ใครจะ จึ้งอ่ะมันจึ้งตาแตก
ได้แค่เพียงในฝัน
อุ๊ย นะเขามาทวงคืน
เปล่าพี่ชายน้องชายเปล่า
ไม่ง่ายอย่างนั้นเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
เอาเดี๋ยว
อุ้ยอันนี้คู่พี่น้องจริง
น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้บางทีก็
แต่เสียงเข้ากันมากเลย
And I wanna know เธอบอ
อุ๊ย
กว่าฉัน
มาแล้วอลัน
น้องชาย
ยาเกินไปแล้วพี่
จริง
รับผิดชอบเธอ
งงปะ
ไว้
นิ้วสวยมาก
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสัก
เดี๋ยว
Go higher. เธอไม่ต้องรีบ cause I can't make it
ไป
ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไป
อุ้ย
I'm gonna be alright เป็นเวลาที่เธอต้อง say goodbye I'll be fine baby ก็อยากให้เธอได้รู้ว่าจะไม่มีใคร nobody like you
ดีมาก
คุณพีพีและเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบ
อย่าอย่าให้เป็นบาสหยุด
เธอบอกเราไป
ไม่ได้
เป็นเน็กเป็นเน็ก
อ่ะ
ใช่กันใช่
And I wanna know เธอบอกว่าฉัน
โอ้
น้องชาย
นี่มันอะไรเลือดคนคนจาง
เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
เรือเรา
ฉันเป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
โอ้พี่พีเวอร์ปะ
ชีเลิศตลอด
แล้วเป็นคนเดียวที่ใส่สีขาว
น้องชาย
แบบสีอ่อนสว่างเป็นนางฟ้าจำแลง
โอ้โห
อุ๊ยนางฟ้าก็ต้องได้มีเสียงสวรรค์ร้องเพลงให้ฟัง ไม่อยากเป็นหรอกน้องชายดูสภาพดิ
อย่ามามองหน้าพี่แบบนี้
อะไรเป็นไรอุ้ยอุ้ยเขาถ่ายรูป
เอาไม่ทัน
มึงยังไม่ทันน่ะ
แต่เขาไม่นับก่อนเหรอ
น่ารักแบบน้องชาย
สวยมาก
บอกเราไปกันไม่ได้
สวย
And I wanna
เนาะ
อุ้ย
เออโอ้โห
น้องชาย ทำไมเราร้องมาเป็นเพลงเลยนะ
โอเค โอเค
โอเค
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแค่น้อง
แค่น้อง
แค่น้องชาย
ชายที่เป็น Live
ชาย
นะคะ Live Session
Session X กับบิวกี้และพีพี
อย่า
ใช่
Yeah.
ทำถึง
ทำถึงมาก
จริง
ทำแบบถึงเลยโอ้โหเสียงบิวกิ้นพีพีคือ
จริง
ไม่ต้องพูดถึงมันดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วยิ่งแบบว่ามา X กับบัสมันละมุนมันฟังแล้วมันแบบ
น้องมัน คือน้องมาแต่ละคนไม่จมไม่หายเลยจริงๆ
จะจมยังไงอะ
เออ
จริง
แต่ละคนคือแบบมีเสน่ห์โดดเด่นตึ๊ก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 
ความสามารถจริงๆแล้วอะ ว่าแต่จริงๆแล้วพี่พีคือเป็นเหมือนกับคนคลอดมาเลยปะนี่คือลูกๆเขาปะจริงๆรูปครอบครัว
จริงๆนี่คือรูปครอบครัวนะ
เลือด
ถูกปะ
อ๋อ
เลือดคือคนจาง
เออเป็น feel นั้น
อ๋อ
เออมันหยุ่มนิดหน่อยหยุ่ม
ตรงกลางเป็นพ่อกับแม่
หยุ่นหยุ่มนิดหน่อย
อ่า ได้แล้ว
ไม่แล้วเราเคยดูเลือดของคนจางไหมพ่อกับแม่เขาเป็นยังไง อุ้ยแต่ชอบดนตรีมากเลยที่
เออ
ใช่
เนาะ
arrange ใหม่
ดูมีแบบกรู
ทำใหม่ทำใหม่อ่ะก็นั่นแหละโอ้โหแบบแต่ละคนคือเสียงมันมีเสน่ห์อะแล้วแบบว่า
จริง
ร้องเพลงท่อนท่อนท่อนนั้นๆน่ะรู้สึกว่าเออว่ะพอมาร้องรวมกันยิ่งร้องกับบิวกิ้นพีพีมันยิ่งทำให้เพลงมันดูแบบว่ามีมิติ
อืม อ่า
เออ
เออเสียงเขาแบบมีความแบบเข้าใจลูกลงลูกเล่นอย่างเงี้ย
ใช่
ถึงแม้คนจะเยอะเราก็ยังเออพอเห็นแล้วนะก็ฟังออกว่าใครเป็นใคร
เออเราก็ได้โฟกัสแต่แต่ละคนเขา
ใช่
ท่อนชอบท่อนนั้นของบิวกินมากเลยอ่ะ แบบโอ้หวาน
เนาะ
จริงหวานมาก
แล้วแบบ
หวานมาก
ฉันฉันเขินคุณบาสกับโอเอ๋วมากเลยอะ
ที่อยู่
คือยืนมองหน้ากันแบบ
คือคุณนา
ที่ประชันไมค์กันเหรอ
คือเลิศคือแบบว่าไอ้บ้าเอ๋ย
คือเก๋
คือ
คือเก
คือทำถึง
คือขุนพลจริงๆแล้วคือขุนพลคุณบาป
จริง
เออขุนพล
<laughs> ขุนพล กับพีพี
พีพีเหมือนรักเก่า
อืม
อ๋อเอาอ๋อ
อุ๊ย
ก็รักเก่าเมื่อคราวนั้น
ผ่านไปเก้า
อ๋อ
เออก็เขายังต๊อกกันอยู่เลยในรายการฉันจำได้
อ่า
อืม
เออใดๆเฮ้ยแต่ว่ามันพออ่ะหมายถึงว่าพอมาทำพอมาทำอันใหม่ก็ก็รู้สึกว่าอันเก่ากับอันใหม่ก็คือไม่เหมือนกันเลย
อืม
อ่าใช่คนละแนวเลย
เอออันอืมอันนี้ฟังแล้ว ชิลกว่าหมายถึงว่า
เออ
ดนตรีเสียงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออพอ
มัน
รู้สึกว่าส่วน
มันหวานอ่ะ
พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเศร้าน้อยกว่า
อ่า
ใช่มัน
อืม
ใช่
ดูความมันดูมีแบบ
ใช่มันดูแบบจังหวะ
มีหวังอ่ะมันดูมีหวัง
นี่ดูไม่ฟูมไฟายขนาดนั้น
มันดู
อ๋อ
อันนี้มันมันจังหวะ
เออ
ท้าทาย
แบบ
ใช่
อันนี้มันดูแบบท้าทาย
บอกว่าฉันเป็นน้องชายเหรอแค่เด็กกว่าแล้ว
อืม
เออ
ไงอ่ะ
ก็
เออ
อ่า
แล้วไงอ่ะก็แล้ว
เนี่ยเนี่ย
ด้วยความที่ดนตรีมันดูมี groove ที่แบบ
ไงก็ทำไมจีบไม่ได้หรอ
ใช
เราสามารถ
ใช
่
ดีดนิ้วแล้วเต้นไปด้วยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยเออ
่ ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าแค่น้องชายแบบน้องชายที่ยังสู้อยู่
ก็แบบคิดใหม่เหอะคิดใหม่เหอะเป็นน้องชายหรออะไร
เออลองคิดดู
บอกว่าฉันน้องชายเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ย เออ
น้องน้อง
เออ
เออ
ชายแบบเปล่าเลย
จริตแบบ
ไม่สน
น้องชายอ่ะ
น้องชายเหรอ
น้องชายแล้วไงอ่ะก็จีบได้เปล่าเ
อืม
เออจีบกันเองเลย
ออ
พอเราผิดชอบเธอก็ไหวอะเนาะอายุน้อย
สิอะ
เออ
แล้วไงวะอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าในต้นฉบับอ่ะจะมีความเศร้า
อืม จะมีความแบบ
ใช่
คือไม่มีหวัง
สมมันแบบว่าผิดหวังอ่ะเพราะว่าเขามีแฟน
เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไร
เศร้าด้วยน้องไทย
อ่าเศร้าด้วยเนาะเออ
ใช่
เขาเรียก
ร้องไห้
เศร้าน้อง
ว่าอะไรแบบ
ขนาด
ไทย
ว่าโหยหาไหมมันมีความโหยหาว่าแบบโอ้ฟูมฟายมากว่า
อ่าใช่ฟูมฟายบ้าง
ใช
ฉันแบบ
อกหักแล้ว
่
แค่เป็นน้องชายแล้วฉันแบบยอมรับสถานภาพแบบ
ว่าอืม
ที่ต้องยอมจำนนอ่ะเออแต่อันนี้
อ่า
สวัสดีพี่สาว
มันมันดูไม่ขนาดนั้น
อ่าพอมาในเวอร์ชันนี้รู้สึกว่ามีมีความหวังอยู่เออ
เออ
จริง
แล้วอันเนี้ยแบบว่ามันมีเก้าคนใช่ป่ะพอรวมบิวกิ้นพีพีไปด้วยไทยก็ยังเป็นเหมือนคนเดียวที่ร้องเพลงคนเดียว
อืม
<laughs> คนอื่นเขาก็แบบจับคู่กันร้องแบบเออ
เขาเป็นพระเอกไงจริงๆแล้ว
อ๋อเป็นพระเอก
อ่า
เออ
ไงของของของ
เขาอกหักตลอด
เอ็มวีนั้น
ของเอมี่
เวลา
อ่า
เอ อ เอ็ม วี นี้ก็เลยยังเป็นอยู่เพราะ
ยังเป็นอยู่ เนี่ย
ไม่เขาเรียก continue
อ่า
อ่า
อกหักอยู่
โอหักคอนติเนีย
ยังโอเคคอนติเนีย
คือแบบตอนแรกจะมีเพื่อนมาลองด้วยอย่าเลยนะอะไรอย่างงี้ไทยแม่
อ่า
อย่า
ขอโทษ
อันนี้เป็นเวนี้ปะเวพี่ชายมาปลอบด้วยอย่างงี้ปะ
เออจริ
อ๋อใช่ใช
เออ
ง
่
อืม
อุ้ยแล้วแบบบิวกินกับเอเออะเสียงเข้ากันเนาะ
โอ้
เออใช่
อืม
ใช่
เสียงมันแบบไปใน
น้องเอเสียงหวาน
ใช่
เออแบบพอมาร้องด้วยกันแล้วมันยิ่งแบบว่าโอ้
อืม
แต่พอมา เอ็มวีเนี้ย
ยหวานหู อะไรนะ
เอเอโตเร็วจังเลย
เอเอตัวเร็ว
หนูจะ
คอปเปอร์ก็
จังเลย
โตเร็วค่ะ
โตเร็วคอปเปอร์สวยแล้วว่า
คอปเปอร์สวยมาก
โอ้สวยแต่หมายถึงว่าเอเอสูงขึ้น
ในเอ็มวีนี้
เอเอสูงขึ้นเออใช่
คุณ
กลัวคำนี้มาก
<laughs>
เราเป็นอีช่างเลือก
ใน ในเอ็ม
เจเจช่างเลือกอ่า
วีนี้ คุณรู้สึกว่า
คุณ
คนไหน
ต้องตาต้องใจ
ดึงดูด ดึงดูด
โอ้โ
อ๋อ
ดึงดูดสายตา
ห
ดึงดูสายตา
ใช่ไม่ไม่รวมบิวกินพีพีละกันเอาเป็น
อ่าโอเคไม่
อ่าไม่รวมเป็น
น้องๆ
รวม
พี่เป็นน้องๆในบาสเจ็ด
เด็กๆอ่า รู้สึกว่าเอ้ยพอเอามาทำใหม่แล้วเออ
แกล้งแกล้ง
เขาถ่ายใหม่ด้วยเขาถ่ายใหม่ด้วยเอออยากรู้ว่าแต่ละคนนะรู้สึกว่าคนไหนมีเสน่ห์แบบดึงดูดสายตาเรา
อ่า อ่าความชายที่มันออกมาจากเพลงนี้
ความใช่แบบว่าเป็นความชอบส่วนตัว
อ่า
อ่าของ เอ็ม วี นี้เท่านั้นนะอ่ะก็โอรันเราดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโกงอ่า
โอ้ยเราไม่ได้อ่ะ
อะไร
เลือกไม่ได้ก็เลือกเลย คนแรกนี่
ไอ้คำจะ
เออเอออะไรนะ
ฮะ ฮะ
มันพูดว่า เอ เอ Copper สองคน
อืมแต่ไอ้ก็
ไอ้คำ ไอ้คำไอ้ค
มึงเอาทุกคนไม่ได้ค่ะเอาคนเดียว
หนึ่งสองสามเป็นไร
ำคอปเปอร์แล้วกัน
อ่าแล้ว
คอปเปอร์
รู้สึกว่าเป็น
คอปเปอร์
เออ
ลุคลุคใหม่
ลุคใหม่
ที่ไม่เคยเห็นแล้วแบบ
อืม
อ่า
ชุดเสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อพอดีตัวแล้วแบบดู
ดูดู
สวยมาก
ดูจึ้งตา
อ๋อสวย
อืม
ถ้าเตะตาเหรอ
เตะตาเลย
ขุนพล
ขุนพล
คือด้วยคือด้วยแบบเสียงด้วยแหละ
อ่า
อ่าแล้วแล้วแบบลุคที่มันดูโตมากกว่าปกติอ่ะ
อืม
อ่าใช
เออคือปกติคือด้วยความที่ตอนที่เห็นกับเห็นตอนบาร์ใช่ไหมคือคือตัวขุนพลเองอะจะมีความแบบก็ยังมี
่
fat แบบ baby fat อะไร
เด็กกว่านี้
อ่า
อะไรอยู่แบบเนี้ยเออแต่ว่าอย่างตอนประกวดรายการอย่างเงี้ยก็จะคือเป็นพี่ใหญ่แล้วแหละแต่ก็
เด็กกว่านี้ อืม
อืม
ยังรู้สึกว่าเออก็ยังดูแบบ blend กับน้องๆได้อะไรประมาณนั้น
ยังดูเด็ก อ่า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 
อืม
แต่อันเนี้ยดู look แบบ
ดูดู
โตขึ้นเงี้ยหรอ
ชั้นโต
เหมือนเขาก็โตไปพร้อมกับโอเอลกติอ่ะ
พร้อม พร้อมรับกิจการแล้วอะเออนึกออกปะเออ
เออ อืม
คือเป็นความแบบนั้นแล้วอะแล้วด้วยเรื่องเสียงที่แบบเออมันแบบค้านไม่ได้อยู่แล้วตอนที่แบบยิ่งกับร้องกับพีพีเนี่ยที่เป็นแบบ
อืม
ระดับเสียงขนาดนั้นอะอืม
อืม
เน็ก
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 จึ้งเลยเตะตา
อืม จึ้งเลยจังหวะขึ้นมาเก้าสองอุ้ยเน็กเก้าคนไม่ไหว
วู้
<laughs>
เน็กเก้าคนไม่ไหว
กลัว
เน็กก็คนนี้
เน็กคนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
อ่า
เลี้ยงไม่ไหว
คือแทบจะ unfollow TikTok แล้วเพราะว่ายังไงหล่อเกิน
อ๋อ
อันต้องอันต้อง
สวยเกินบางที
อ๋อ
unfollow เพราะว่ากลัวเห็นบ่อยเดี๋ยวโดนตก
โอ้เห็นบ่อยจริงตอนนี้ไม่มีไม่มีใคร feed แล้ว
อืม
นอกจาก นอกจากเน็ก
เน็ก ล้อเล่นเออน้องเน็กน่ารักมากเลย อี พี เนี้ยแบบเออ
อืม
อีพี
อืม
นี้
<laughs>
เอ็ม วี นี้
react นี่นี่เยอะเกิน
เยอะเกิน
รวมกันเป็นเอ็ม
เออ
วี พี
เออ
เออจริง
อ่า
อืม
อ่าแบบดึงดูดสายตาอื
อ่า
มอ่ะ
เอ็ม วี นี้นะรู้สึกว่าน้องไทย
อ่
อืม
อืม
น้องไทยนี้แบบว่า
า
charisma มากดึงดูดสายตาสุด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาขึ้นมาคนเดียวด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เราแบบได้โฟกัสเขาเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยเขาก็เออแต่
อืม อืม
เอ็ม วี นี้ทุกคนดูโตขึ้น
อ๋อใช่
จริงจริงจริง
หมดเลยด้วยด้วย mood ของด้วย mood ของเอ่อ เอ็ม วี แล้วก็
ใช
เอ่อ character ที่เขาแบบว่าเอามาเล่นใน
่
เอ็ม วี เนี่ยเออรู้สึกว่าทุกคน
อือหือ
อืม
ดูนิ่งดูโตขึ้นดูเป็นแบบว่า
อืม
จริง
เสียใจแต่ว่าเป็นเสียใจแบบโตแล้ว
อืม
อืม
อะไรอย่างนี้เออด้วยความที่น้องไทยจะมีความเป็นตี๋ๆหน่อยเป็นแบบ
อ่าใช
อืม
อาตี๋อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ดูแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อาตี๋แบบ
่ ไม่ใช่คนเดิมนะ
ไม่ ไม่ใช่แบบอาตี๋แบบมันเป็นอาตี๋แบบ
อ่า
ท่านตี
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ท่านท่านตี
ฮันทองเตตี
คุณตี
คุณตีเหรอ
ลืมไปแล้วว่าชื่ออะไร
เออ
ไทย
น้องไทย
ท่านท่านตีไทย
ท่านตีไทย
ท่านตีไทย หูแม่
เออ
ไม่ไม่แต่น่ารักแต่ทุกคนอะดีหมด
ใช่น่ารักมาก
ใช
เลย
ใช่
่
เออแต่อันนี้ความชอบส่วนตัวไงว่าแบบเอ้ย
ใช่
เออ
เอ็ม วี นี้เรารู้สึกจึ้งใจจึ้งใจเขา
อืมความแบบเป็น
อืม
อืม
ลูกของยงฮยองก็ยัง blend เข้าหากันแบบยงฮยองได้
อ๋อ
อ่า
ทั้งหมด
ใช่
งง
แบบยง
อะเนาะ
มากบิวกิ้นพีพีเหมือนเป็นบัตรรวม
ฮยอง
เออ
ไปเลยบัตเจ็ดบวกสอง
รวมกันไปเลยใช่จริง
ไม่ลองเขียนว่าเลือดข้นคนจางสองดูเหมือนอยู่
จริงๆได้อยู่
เฮ้ยแต่ซีนที่รู้สึกถึงเลือดข้นคนจางมากที่สุดคือ
คือซีนซูมเอาเหรอ
ซีนรวมตัวปะ
ไม่คือซีนเอ้ยน้องอารันอะ
ๆอ่า
อ่า
ที่นั่งอย่างเงี้ย
ที่นั่งแบบไอ้นี่ใช่ปะ
โอ
อ๋อแล้วก็เอามือวาง
ที่แบบ
้
ใช่ปะ
อืม
ก็นั่นแหละถถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เออเป็นเวอร์ชั่นที่คู่ควรแก่การฟังอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ชูเพลงนี้ขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งจริงๆอืม
นี่นี่ชอบชอบอันนี้มาก เป็นคอมเมนต์ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดยอดเยี่ยมยอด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 ดีเลิศ
อันนี้เป็นคำชม
ชอบ จริง
อ่า
คือสองบรรทัดยังไม่จบ
ใช่
ยังไม่จบ
เลยจริงๆ
คอมเมนต์มียอดไปแล้ว
ท็อปไม่
แต่ลมหมด
ร้อยห้าสิบคำ
แต่ว่าลมหมดปอดแล้วก็เลยพูดอ๋อ
เออพูด
เออ
แค่นี้ไปอ่านต่ออีกนะคะในคอมเมนต์นะฮะ
ไปอ่านกันต่อในคอมเมนต์นะ
ขอโทษด้วยที่พูดไม่ไหว
เออ
อ่าอ่าอ่าโอเคไงก็ฝากด้วยนะครับเพลงของบัตเจ็ตนะครับอ่า
อ่ะอ่ะ
แค่น้องชายนะคะ
แค่น้องชายนะครับ Butter Zone นะฮะ ใช่
Live Session นะ
อ่าดูได้ที่บัสนะคะ
ใช่
Because of you I shine
อย่า
Yeah วันนี้พวกเราไปก่อนดีกว่านะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์กด subscribe
มือหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็รอติดตามชมนะจ๊ะ
กระดิ่ง
วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
บายบาย